สวัสดีครับ ผมบอลครับ วันนี้ก็จะพามาดูน้ำตกลับนะครับ ที่จังหวัดนครนายกนะครับที่ว่าน้ำตกวังม่วงนะครับ ก็เดี๋ยว เราต้องเดินขึ้นกระไดไปเรื่อยนะครับกระไดก็จะแบบนู่นเลยครับ สูงขึ้นไปอีก เรา ไปลุยครับไป ก็เราก็ต้องเดินขึ้นไปเรื่อยนะครับ ทางเดินก็จะชันนิดหน่อยแต่ก็มีราวให้จับนะครับ ระหว่างทางได้ยินเสียงน้ำตกตลอดทางนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อย เดี๋ยวมาดูว่าถึงจุด สุดท้ายจะสวยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเสียงน้ำตกดังมากครับ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่นะครับ
โอ้ยถ่ายได้อีกเลย
นี่ เรามาถึงแล้วน้ำตกวังม่วงครับ